เอาละครับพบกับต้อยหมวกแดงนะฮะ
ยังจะเล่น
หมวก
หมวกมาแล้วครับ เป็นการย้ายหมวกแดงนะฮะมาใส่ให้เย้ ไม่ว่าใครก็มายืนตรงนี้ได้นะครับ มันจะเป็นว่าต้องสวยต้องหล่อหรือว่าต้องไปคว้าถ้วยคว้ารางวัลจากที่ไหนนะฮะคุณรักฮะ
ค่ะก็เพียงแต่ว่าถ้าเกิดคุณต้องการที่จะเป็นดาวประชันนะคะ ส่งประวัติส่วนตัวมา ถ้าเกิดว่าเจอลูกทุ่ง ทีวีพูสัญจรไปจังหวัดใดนะคะ คุณสามารถมาสมัครได้ทันที หรือส่งประวัติเข้ามาแล้วเข้ามาที่ Facebook ค่ะ ลูกทุ่งทีวีพู
ครับผมคุณเต๋าฮะ การที่ได้มายืนตรงนี้เนี่ยเหมือนกับมาเทียบรัศมีดารา เทียบรัศมีซุปตาเลยทีเดียว
ได้มาเจอคนที่เราชื่นชอบและได้มาเจอคนที่เราเนี่ยอยากจะพบเจอนะฮะแต่ยังมีชีวิตอยู่นะฮะถ้าเกิดไม่มีชีวิตก็คงไม่ได้เจอนะฮะ
ช่วงหน้ามันกว่านี้ฮะ การเมาส์แบบไม่ทันได้ตั้งตัวจะเกิดขึ้นบนเวทีนี้ การสัมภาษณ์แบบที่ไม่มีในรายการอื่นจะเกิดขึ้นที่นี่ เพราะเราคือวาไรตี้คิดนอกกรอบของคนชาวลูกทุ่งเอ้า
ลูกทุ่งทีวีพู
ลูกทุ่งทีวีพูลูกทุ่งทีวีพู
ไม่ใช่ ว่าจะไม่แค่ จะใจจะแน่มันก็โอเคแปรงสีฟันส่วนลึกก็ยังนึกว่า
ใจเย็นๆอ้าปาก
ครับแม่
อ้าปากอ้า
อย่าเรียกแม่สิเรียนอยู่สมัยมัธยม
พี่ยังได้เรียน
ช่วงเรียนนะฮะช่วงนั้นกำลังรูปหล่อกำลังขาวด้วย
พี่หล่อเหรอพี่เคยเป็นคนหล่อ
เอาอะไรดอกไม้ธูปเทียนไปกราบไหว้ตรงที่เยี่ยวตรงหลังเวที
ก็ไปกราบเยี่ยวของไอ้นั่นน่ะนะ
ไม่ใช่
ลูกทุ่งทีวีพูลูกทุ่งทีวีพู